1 เดือนเนี่ยจะทิ้งได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ขวดแก้วขุ่นแล้วก็ขวดแก้วประเภทสีต่างๆ อันนี้ก็จะทิ้งได้ใน นี่ค่ะ ก็ได้เตรียมถุงขยะ นี่ไงคะรถขยะที่ไปเก็บขยะที่บ้านเมื่อกี้ これは何？
普通のゴミ。
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทิ้งขยะนะคะ เป็นวันทิ้งขยะเผาได้ค่ะ ถุงนี้ก็จะเป็นถุงทิ้งขยะของเขตอำเภอแถวนี้นะคะ ในแต่ละเขตพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีการกำหนด ให้มีถุงสำหรับทิ้งขยะของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับพื้นที่อำเภอที่แก้มบุ๋มอยู่เนี่ย ก็จะเป็นถุงแบบนี้ค่ะ ถุงนี้ก็ใส่ได้ประมาณ 45 ลิตรนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ 45 ลิตร ถุงขยะนี้ก็ต้องซื้อนะคะ ซื้อจากตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านค้าทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็มีนะคะ เราก็จะเอาขยะใส่ในถุงนี้นะคะ ไปทิ้ง ก่อนที่เราจะทิ้งขยะเนี่ย เราก็ต้องเตรียมขยะ แยกประเภทขยะไว้แล้วก็มาใส่ในถุงนี้ก่อนที่จะทิ้งนะคะ แล้วก็ขยะที่เราจะเอามาใส่ในถุงนี้ก็ต้องมีประเภทของมันด้วยนะคะ ว่าจะทิ้งประเภทไหนได้บ้าง วันนี้ก็เป็นวันทิ้งขยะเผาได้นะคะ ขยะประเภทเผาได้ก็จะเป็นพวกเศษอาหาร เศษไม้ กระดาษทิชชู่ กระดาษต่างๆ รวมถึงผ้าอ้อมเด็กด้วยค่ะ แพมเพิร์สเด็กอะค่ะ แล้วก็เป็นพวกเศษไม้ เศษอาหารเนี่ย จะอยู่ในประเภทขยะเผาได้นะคะ แล้วก็ขยะเผาได้ก็จะใส่ในถุงนี้ค่ะ ก่อนที่จะทิ้งก็ต้องใส่ถุงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมขยะไปทิ้งกันค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะใส่ในถุงเนี้ย เราก็ต้องใส่ในถุงนี้อีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ มัดให้ดีๆ ก็ใส่เลย ใน1สัปดาห์เนี่ยเขาก็จะมาเก็บขยะ2ครั้งนะคะ ประเภทขยะเผาได้เนี่ยเขาก็จะมาเก็บสัปดาห์ละ2ครั้ง ก็คือวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ เวลาทิ้งขยะของที่นี่ก็คือทิ้งได้ไม่เกิน8โมงนะคะ ฉะนั้นในตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องมาเตรียมขยะทิ้งค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ทันเราไปทิ้งช้าเดี๋ยวรถขยะไปก่อน เราก็ต้องรอ ทิ้งในรอบถัดไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ขยะเราอ่ะมันยังไม่เต็มถุงนี้ดี มันยังไม่เต็มถุงนี้ดีค่ะ เราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะ รอให้มันเต็มถุง เพราะว่า เวลาทิ้งอ่ะ ขยะมันไม่เต็มถุงอ่ะถุงนี้อ่ะเนาะก็เสียดายนะคะ เพราะว่าถุงนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน ซื้อถุงขยะเพื่อที่จะทิ้งขยะ <laughs> เดี๋ยวออกไปเอาข้างนอกมาใส่รวมกันนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งกันค่ะ วันนี้อากาศหนาวหนาวค่ะ วันนี้ตอนนี้0องศานะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปที่ทิ้งขยะกันค่ะ นี่มาถึงแล้ว นี่ค่ะมาถึงแล้วที่ทิ้งขยะ มีคนมาทิ้งก่อนเราแล้ว ทิ้งเสร็จแล้วเราก็ปิดประตูนะคะ ปิดประตูให้มิดชิดค่ะ นี่ก็เป็นตารางการทิ้งขยะนะคะ ตารางวันทิ้งขยะค่ะ อย่างวันนี้ค่ะเป็นวันจันทร์ วันจันทร์ก็จะทิ้งขยะเผาได้ พวกกล่องโฟม แล้วก็พวกรองเท้า พวกของรองเท้ากระเป๋าที่เป็นหนังอะค่ะ แล้วก็เสื้อผ้า เศษผ้าเนี่ยก็ทิ้งได้ อันนี้ก็เป็นแพมเพิร์สนะคะ อันนี้เศษไม้ นี่เป็นเศษไม้ แล้วก็กระดาษ ส่วนอันนี้เป็นพลาสติกค่ะ นี่ก็เป็นขยะประเภทเผาได้ที่ทิ้งได้ในวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ แล้วก็จะมีตารางวันทิ้งขยะประเภทอื่นๆในวันถัดไปค่ะ วันพุธที่ 4 ของเดือนค่ะ ก็จะทิ้งได้พวกค้อน เครื่องจักร เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ของชิ้นใหญ่ค่ะ ก็จะมีจักร ค้อนอะไรเงี้ยค่ะ ตามรูปเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เครื่องดูดฝุ่นก็มีไมโครเวฟ จักรยานต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เป็นของชิ้นใหญ่ค่ะ ทิ้งได้ในวันพุธที่ 4 ของเดือนนะคะ ก็คือ 1 เดือนเนี่ยจะทิ้งได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ขยะประเภทนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นประเภทขวดค่ะ ขวดแก้วแบบใส ขวดแก้วขุ่น แล้วก็ขวดแก้วประเภทสีต่างๆ อันนี้ก็จะทิ้งได้ในวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 2 ของเดือน เนี่ยค่ะ วันศุกร์ที่ 2 ของเดือนทิ้งได้มีขวดแก้ว กระดาษหนังสือพิมพ์ ถ่านไฟฉาย ประหลอดวัดไข้ มี 3 ประเภทที่ทิ้งได้ในวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 2 ของเดือน แล้วก็ข้างล่างถัดมา อันนี้นะคะ เป็นพวกประเภทกระป๋องค่ะ กระป๋องเบียร์ กระป๋องต่างๆ ปลากระป๋องที่เป็นอลูมิเนียมอะค่ะ ทิ้งได้ในวันศุกร์ที่ 4 ของเดือนนะคะ ก็คือ 1 เดือนเนี่ยทิ้งได้ครั้งเดียว ประเภทนี้ค่ะ แก้มบุ๋มก็อ่านไม่ออกหรอกนะ แต่ว่าดูภาพเอาค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขวดพลาสติกค่ะ แล้วก็ กล่องอาหารพลาสติก แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้าเนี่ย 3 อย่าง 3 ประเภทเนี่ย ทิ้งได้ใน วันศุกร์ที่ 3 ของเดือนนะคะ ก็ทิ้งได้เดือนละ1ครั้งเหมือนกันค่ะ ประเภทนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยให้ทิ้งภายใน 8 โมงเช้า ทิ้งได้ถึง 8 โมงเช้าเท่านั้นค่ะ นี่ เป็นตารางทิ้งขยะประจำวัน อันนี้ถ้าทิ้งสิ่งผิดกฎหมายนี่ก็จะเสียค่าปรับ 1 ล้านเยน ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมีบอกไว้
มาแล้วรถมาเก็บขยะแล้วค่ะ เราจะตามไปดูกันนะคะว่ารถขนขยะที่เขามาเก็บขยะที่บ้านเมื่อกี้ค่ะ เขาเอาขยะไปทิ้งกันที่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
เรากำลังขึ้นเขาไป ดูที่ทิ้งขยะนะคะ ต้นไผ่เยอะมากเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่ก็เป็นทางไปทิ้งขยะ ในเขตพื้นที่แถวนี้ก็จะมาทิ้งขยะที่นี่ค่ะ นี่ก็เป็น เส้นทางขึ้นเขา ไปที่ทิ้งขยะก็จะอยู่ลึกหน่อยนึง すごいねหลายโค้งมากเลย อาโซโค โอ้ มาถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือที่กำจัดขยะสถานที่ทิ้งขยะของคนญี่ปุ่นนะคะ ของเขตอำเภอใกล้บ้านนะคะอำเภอแถวนี้ค่ะ มาถึงแล้ว เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มา写真撮ってもいい？
うん。そのまま。
ไปถึงก็จะ ยื่นบัตรให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป ข้างในค่ะ
ゴミ、今、取って。で、燃料はいい？中は
เขาก็จะมีการแบ่งโซนการแยกขยะนะคะ
こうやって段ボール、ペットボトル。
はい。
ตอนนี้ก็ยื่นบัตรเพื่อที่จะออกจากโรงขยะค่ะ แล้วก็รอรับบัตรคิวจ่ายตังค์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจมาดูโรงเก็บขยะ โรงทิ้งขยะนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีขยะมาทิ้งด้วยค่ะ ถึงจะเข้าไปในโรงขยะได้ ก่อนที่จะมาโรงขยะที่นี่ค่ะ ก็ได้เตรียมถุงขยะไว้สำหรับทิ้งไว้ถุงนึงแล้วค่ะ แล้วก็กระป๋องน้ำมันเครื่องตัดหญ้าด้วย และรองเท้าคู่หนึ่งค่ะ ที่จะเอามาทิ้งที่นี่ นี่ไงคะรถขยะที่ไปเก็บขยะที่บ้านเมื่อกี้ เขาเอามาทิ้งที่นี่นี่เอง
これは何？
普通のゴミ集めてきたの。
あ
お父さんとかの家のゴミみんな
はい。
捨てに来る、ここに。
นี่เราก็จะกลับแล้วนะคะ
นี่ค่ะบิลทิ้งขยะ ค่าทิ้งขยะในวันนี้คือ 30 เยนค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เท่ากับ 6 บาท 70 สตางค์ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ